อุ๊ยโอ้โห
วันนี้กูมาปกป้องมึงนะมึงจะพูดอย่างนี้กูไม่ได้นะ
โอเค กูเหงาไปตั้งหลายวัน
แม่สวัสดีค่ะ ใส่เสื้อเกราะป่ะน่ะ ฮะ ใส่เสื้อเกราะด้วยนะ เมื่อกี้ก็โป๊ะหัวเราอะ พอเราบอกว่านี่กูมาเพื่อปกป้องมึงนะเอาเลยแหละ
อุ๊ยโอ้โห
วันนี้กูมาปกป้องมึงนะมึงจะพูดอย่างนี้กูไม่ได้นะ
โอเค กูเหงาไปตั้งหลายวัน
แม่สวัสดีค่ะ ใส่เสื้อเกราะป่ะน่ะ ฮะ ใส่เสื้อเกราะด้วยนะ เมื่อกี้ก็โป๊ะหัวเราอะ พอเราบอกว่านี่กูมาเพื่อปกป้องมึงนะเอาเลยแหละ
อุ๊ยโอ้โห
วันนี้กูมาปกป้องมึงนะมึงจะพูดอย่างนี้กูไม่ได้นะ
โอเค กูเหงาไปตั้งหลายวัน
แม่สวัสดีค่ะ ใส่เสื้อเกราะป่ะน่ะ ฮะ ใส่เสื้อเกราะด้วยนะ เมื่อกี้ก็โป๊ะหัวเราอะ พอเราบอกว่านี่กูมาเพื่อปกป้องมึงนะเอาเลยแหละ
อุ๊ยโอ้โห
วันนี้กูมาปกป้องมึงนะมึงจะพูดอย่างนี้กูไม่ได้นะ
โอเค กูเหงาไปตั้งหลายวัน
แม่สวัสดีค่ะ ใส่เสื้อเกราะป่ะน่ะ ฮะ ใส่เสื้อเกราะด้วยนะ เมื่อกี้ก็โป๊ะหัวเราอะ พอเราบอกว่านี่กูมาเพื่อปกป้องมึงนะเอาเลยแหละ โอ้ย
อุ๊ยโอ้โหเอเตอร์
โอ้ย วันนี้กูมาปกป้องมึงนะมึงจะพูดอย่างนี้กูไม่ได้นะ
โอเค กูเหงาไปตั้งหลายวัน
แม่สวัสดีค่ะ ใส่